เฮ้ยโอเมนจับคิกซี่ในป้อมอ่ะโอเมนสวยโอเมนสวยมากเออ สวยคิดไหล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 ซี่ไหลซี่เอาซี่เอา
โอ้โหมึงกูทำอะไรวะกูก็ไหลแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก็แพ้กูว่านะเชื่อกูไหม
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่
ไม่แพ้ไม่แพ้
เอาดิ
เฮ้ย
โอ้ย
เอาดิเอาดิโอ้
ไอ้ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลงลิกเตอร์ลงลิก
โอ้ย
เออสวยโอเบรับ
เตอร์ลง กลับบ้านก่อนไหมกลับบ้านก่อนไหมกลับบ้านก่อนไหมเยี่ยพี่คะกลับบ้านก่อนไหมโหลโหลได้ยินเปล่ากลับบ้านก่อนไหม
เดี๋ยวกดเดี๋ยวเดี๋ยวกดตาม
จะกลับทำอะไรวะจะกลับทำไมเนี่ยมึงคอมึงดูแมปมึงเลื่อนจอมาดูสิ
โหลโหล เอามึงเห็นเลือดน้อยเฮ้ยลิกเตอร์ตาย ก่อนก่อนเน้นโซนมังกรเน้นโซนมังกรก่อนเอามังกรได้ได้เปรียบ
กูไม่ตีกูไม่ตีมังกรน่ะ
โอ้เสียงอย่าง
ไม่เงินเราเราจะนำเราค่อยๆเล่นไงเราไม่ต้องไปแบบฝืนบวกว่าคอยเก็บ
เสียงอย่างสะท้อน
object ไปเงินก็นำแล้ว
มึงก็ตีเองดีถ้ามึงอยากได้อะ
โด
นี่ยิงยิง
ลองคิด
ฮะ
ยุทธวิธีการเล่นมึงเยอะจังวะเฮ้ยกูถามจริง เอฟ ซี เขาถักเขาบอกมึงอะตอบเขาดิ ตอบเขาหน่อยยิงเกินดังแล้วยิงเกินโดโดมึงดังแล้วยิงเกิน
ตอบแล้วตอบแล้ว
โอ้ย มันคนเรามันจะอคติกับคนอีกคนนึงไปถึงไหนวะอคติเกิน
อุ้ยตบดิ้นเลยอุ้ยเราโดนละตบดิ้นเลยโอ้โหเกินเกินเอาจริงแล้วเอ้ยเอาจริงโค้ชโค้ชเอาจริงเลยตอนเนี้ย
โอ้ยโอ้ยนิ่งโอ้เกินเกินว่ะเกินว่ะแรงว่ะแรง ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวละแล้วนึง คือผมต้องออกอะไรวะสนับสนุนอะไรวะล้างเหรอ
เปิดตาเปิดตาเปิดตา
ล้างล้าง เปิดตาเลยเปิดเปิดใครอ่ะ
เปิดตาเปิดตาอันที่เท่าไหร่วะ
ไม่ไม่กูบอกให้มึงเปิดตาเล่นอย่าปิดตาเล่น
อ๋อ
โอ้ ไม่อคตินะเองเองจะเอาทุกดอกนะตอนนั้นจะชงอย่างนี้บอกเลยนะว่าคนดูขำนะถ้าชงอย่างเงี้ย
ออกนะออกออกออกล้างนะหรือออกโล่ก็ได้ออกโล่ก็ได้ไหม
สั่งตายนะ
ออกเปิดตาออกเปิดตาจริงๆของแท้งอะแท้งเปิดตา
เปิดใครอ่ะ
เจ้าเปิดตาทำไมวะฝั่งฝั่งฝั่งมันฝั่งมันไม่มีตัวหายตัว
เออเออไม่ดีอ่ะ เอ้ยลาลามยูหลงเอ้ยไม่เอ้ยฟิกเกอร์โยก
แล้วมึงจะเข้าพุ่มยังไงวะกูถามมาดิอะเนี่ยอะ
เฮ้ยกูตาย
มึงจะเดินเข้าพุ่มยังไงวะ
ตายกูตาย
เดินชิวๆเนี่ย
ไม่ก็บอกว่าดิว่าไอ้เปิดตาเนี่ยมันอันที่เท่าไหร่
ไม่รู้กูเหมือนอืม
อันที่มันเป็นรูปตา
อันที่เท่าไหร่เอาเฮ้ยใครรู้ก็บอกดี
อันที่มันเป็นรูปตาไหนไม่รู้อะ
เออก็แค่นั้นแหละ โอ้เคยเล่นไอเวนไม่บอก
ใช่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 
สวยเพื่อนสวยกดกดกดมันสวย
กดกดมันไม่ได้แล้ว
ระวังระวังนะ
เฮ้ยคิกซี่ขึ้นไปคิกซี่ขึ้นไปคิกซี่ขึ้นไปมึงตายกันแล้วมึงตายกันแล้ว
มันไม่กล้าเอ้ยใส่ดิใส่ มาดิขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยโอ้ยนา
โอเค
มึงตายกันแล้ว
คอนาคอขึ้นนาคอขึ้นไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วพูดตรงบอกตรง
โอเค
มองตรงมองตรง <laughs> ย้ำอีกครั้ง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 
มังกรมังกรเล็กเสียว
แล้วมันย้ำมันย้ำมันโดนโดน
ย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้งลิกเตอร์เจ็บย้ำอีกครั้ง
มังกรเล็กมังกรเล็กมังกรเล็กแล้วขึ้นมามังกรเล็กแล้วขึ้นมามังกรใหญ่เลย
เออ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 ลิกเตอร์เจ็บย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้ง
เดี๋ยวขึ้นอีก เร็วตีเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็ว
เอ้ยเอาเข้ากลางนี้เข้ากลางนี้เข้านี้เข้านี้มาดิมาดิมาดิ
กลางมันมาสองกลางมาสองมันมาสามโอมาลงโอมากำลังลงโอมากำลังลง โอ้ยโอมาโดนไอโอมา ไอโอไอโอมา
เอ้ยใจเย็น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  ยังยังไม่มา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 
ไอ้นี่โคตรเหลี่ยมไอ้นี่โคตรเหลี่ยมบอกเลยว่าไอ้ที่นี่โคตรเหลี่ยมเหลี่ยมเกิน
เออไอ้เหลี่ยมกูไม่เกี่ยวนะ
เหลี่ยมเกิน ไอ้นี่เหลี่ยมนะนี่
<laughs>
ไอ้สไตล์การเล่นนี่เหลี่ยมนะนี่ รอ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 
มึงทำอะไรวะเหมือนสามเหมือนสามตัวบาทอะข้างบนอะมึงดูดิเทเลทบี้ชิบหาย
โอ้ยก็ ผม sub ไงผม support ผมจะไปเปิดไม่ได้ไงผม support
โอ้โดนล้านนก มังกรยังไม่ป่ายไม่เอามังกรเลย
รอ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 
เงินมันไม่นำไม่เอามังกรเงินมันไม่นำ
เฮ้ยมึงเห็นมันไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้เหมือนมาเอาคลิปตัวเล็กกู
ปล่อยปล่อยไปไปไปถ้าจริงถ้าเอามังกรเอามังกรไหมเอามังกรแทนไหม
เฮ้ยไอ้ลุงเนี่ยคือเองคือเองให้กันเฮ้ยเนี่ยฮัลโหล
จับมันดิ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 ไปรุ่น ลูเมียไปยืนบนสามไปลูเมียไปยืนบนสามไปลูเมียไป
เองแค่ปาก เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะนะคือมันขึ้นมังกรนะมังกรมังกรมังกร
เอ้ยให้เอ้ยโอมาโอมาอาการไม่ดีโอมาอาการไม่ดีโอมาโคม่าแล้ว
มังกรเด้อมังกรเด้อ
โอมาสี่โอมาสี่แล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิดิ
มังกรเด้อมัน
ไม่จริงๆแล้วมันเป็นต้องเป็นอลิสไม่ใช่เหรอที่เดินลงมาเนี่ยไอ้ไม่ใช่แต่เตะเอาดิใส่เข้าไปดิ
มันลุมมันลุมเอามังกรเด้อ ก็เดินอยู่เนี่ยก็เปิด
มึงก็นำดิเฮ้ยเออเอาดิได้บนดิได้บนดิได้บนดิได้ดิได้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 
ได้ได้ได้
ได้ได้ไอไอไอ
ได้
ได้
อาริตายอา
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้เลยได้เลย
ริตาย ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์เอ้าเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยตายได้ไงวะ
ถอยถอยพอแล้วพอแล้วพอแล้วแมวแล้วพอแล้วแมวแล้วพอแล้วแมวแล้ว
เอามันเข้าไปตายได้มันได้ไงงงอะ
ถอยถอยพอพอพอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาดิตันโดนโดนหมดโดนหมด
เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรโอ้ตาย
เก็บหมดเก็บหมด
เอาไปเอาไปยิงทำไมมันเอาเอาโอ้ตายรอเพื่อนตายแล้วชอบเว้ย
มันไม่ได้แล้วมึงให้กูทำอะไรวะเฮ้ยกูถามจริงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กันกันก่อนกันก่อน
ตีมาดิลูกเมีย โอ้ไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละมันต้องปล่อยอะ
จับเลยจับเลย
เชื่อมึง
ไม่ทำไมเพื่อนเรามันเข้าไปตายในวงอะตายเพราะอะไรวะ
จับเลยโอเมนโอเมนขึ้น จริงจริงจริงโอมามันตั้งสองเนี่ยเอ้ยสวยสวยโอเมนจับโอเมนจับโดนไปเติมดิไปเติมดิ
สวยสวยตายเรียบร้อย
โอเมนเออสวยสวยเออ
เฮ้ยเดินโคตรช้าเลยอะ ตัวกูเหมือนตัวเหมือนตัวตลกอะ
ไม่ได้วะไม่ได้วะเฮ้ย
ไม่ดีนะไม่ดีนะถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วให้ยาเตะกูลงไปหากีฟแล้วไอ้สั่งอย่างเดียวเลยทำนู่นทำนี่ดิเฮ้ยทำนู่นทำนี่ดิ
ขอแล้วก่อน ลงมาแยกกันลงมาแยกกันลงมาแยกกัน ล้อเลดล้อเลดให้เตะมันตัวเลด
เฮ้ยมาบูมันดิมาบูมันดิมาบูมันดิให้ยาเตะให้ยาเตะมึงอย่าพูดอย่าพูดเยอะ
ได้ได้ได้
เอาแล้วมันไม่มีมันไม่อยู่ไม่เอาอยู่ไม่เอา
เอาดิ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 
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้เมดไอ้เมดเมดกับแครี่อยู่ป้อมเมดเมดแครี่โดน
ไหวอะแบบไหวจัดเลยอะ
กลาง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 
เอ้ยนาคอสนาคอสนาคอสกลางนาคอสกลาง เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันเอ้ยลิกเตอร์มาลิกเตอร์มาทางนี้ลิกเตอร์
นี่กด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 ให้แล้ว
เอ้ยขอคิดด้วยขอคิดด้วย
ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันห้ามันห้า
ได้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  โอ้โดนงัดว่ะโดนงัดว่ะโอ้
ได้เฮียแต่ว่ามันห้ากูก็บอกว่ามันห้า
ยโอ้ เฮ้ยโอเมนจับคิกกี้ในป้อมอะโอเมนสวยโอเมนสวยมากเออ สวยคิดไหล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 ซี่ไหลซี่เอาซี่เอา
โอ้โหมึงกูทำอะไรวะกูก็ไหลแล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้ทำให้อย่างดีอ่ะ คิดเอาละกัน
เฮ้ยน่าโดนใช่ไหมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เองรู้มันดิ ลองชนะละ สวย
เอาไปแทงเอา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 โอเมนโอเมนเอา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 
เองเองเล่นดีนะเองเล่นดี
เฮ้ยมานานหมดมานานหมดมานานหมด้
โอ
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย
เองทำดีเองทำดีเองทำดีเอ้ยโอ้มาโมนาเองเอาอ่ะช็อตนี้เอง
เฮ้ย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 
สวยสวยสวยมากสวยมากสวยมาก
เอาว่ะ โมนาเองเองโหดว่ะสวยสวยช็อตช็อตนี้เองเองทำดีเกิน
เชี่ยไลฟ์โค้ชแต่ละคนเนี่ยตลกที่ผายเลย
เองเอาจัดเอ้ยมาเอ้ยเพื่อนเราป้อมก่อนเพื่อน
เอาอะไรแล้วมันลงไปแล้วไม่ได้โอ้โหหลับหลับตาเล่น
มันมามามาเอานกก่อนเอานกก่อนได้นกได้นก
หนีดิหนี
ปะวะเนี่ย
ได้นกได้นกได้นก
ดิหนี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 
กูบอกให้มึงออกเปิดตาย
ก็ออกแล้วก็ออกแล้วก็ออกแล้ว
เอามังกรใหญ่ดิมังกรใหญ่ดิ
ไม่ตีไม่ตีมังกรใหญ่เขาตีกันไม่ตีใครตีหรอก pro player เขาตีมังกรใหญ่ที่ไหนวะเฮ้ย
ไม่ได้ยัง จริงเออเอ้ยมังกรมังกรไอ้นกใหญ่มันไม่เกิดเร็ว
เอ้ยเอ้ยกูกูไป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 
สวย
โอ้ยโดนโดนโดน
สวยเพื่อน
โอ้โหตาย
โดนโดนโดนหนักมากบอกโดนเอ้ยได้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 พีอยู่พีอยู่
เอาดิเอาดิเอาดิ เนี่ยมันจะตายแล้วเว้ยระวังระวังสวย
พีอยู่พีสวยสวยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วจ้า
เฮ้ยนาคอเจ็บมากนาคอเจ็บมากนาคอ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไปเอ้ยกดเดี๋ยวกด
เจ็บมาก
ใจมากรีบใจมาก
ช่วย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โอ้โหตายมันเห็นกูไอ้เหี้ย โอ้
ตายตายฟรีอยู่ฟรีอยู่ยังไม่ตายโอ้โดนงัดโดนงัดสองตลบตายเหอะฆ่า
ไปแล้วจ้า โอเมนเอาหน่อยโอเมน
ฆ่าเหอะฆ่าเลยฆ่าเลยมอบเลยอย่างเงี้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอเมนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน
ตันดิตันดิเออ
โอ้โหตันยังไงก็โดนโอ้โหเอ็นสตอ
เอาก็ใบอะไรวะเนี่ยโอ้ ถ้าเมื่อกี้กูเล่นมันตายสองมันไม่ได้ขยับหรอกเนี่ยมันมึงเข้าใจปะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันตายตั้งแต่ตรงเนี้ยแล้วตรงพุ่มเนี้ยจริงๆ
เอีย เองเองอะคือเองก็เออ ก็โดนลิกเตอร์ล้วงไง
ล้างก่อนกันล่างกันล่างกันล่าง
กันก่อนกันก่อนกันก่อนไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์
ล่างล่างเดี๋ยวจะเสียจะเสียพอแล้วเดี๋ยวกันบอลให้เดี๋ยวกันบอลให้ไปเอาล่างกัน
ไอ้ฮายาเตะตัวนี้แม่ง timing เข้า creep อย่างเดียวเลย <laughs> ไม่มี timing บวกเลย timing เข้า creep อย่างเดียวเลยเอา โอเมน
โอ้ย ไปเอาไปโนโม
เล็ดเอา ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันกลางให้เดี๋ยวดันกลางให้เดี๋ยวดันกลางให้
ตันตันตันโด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 น
โอ้ไม่ตายปะเนี่ยตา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 ย
เดี๋ยวเคลียร์กลางให้เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์กลางให้
เฮ้ยกูติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะผมไม่มีมา
เอ้ย
ไม่แล้วมัน
นาแล้วนะ
ลิกเตอร์ลิกเตอร์
กูติดอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ามานามืดละเด้อ
ลิกเตอร์เจ็บลิกเตอร์เจ็บได้ ได้คลิปกลางได้คลิปกลางแล้วได้คลิปกลาง
มานามืดละเด้อวาบกลับละเด้อวาบละ
มึงลงมาช่วยล่าง
สองอยู่สองอยู่
เด้อ
เออฮายาเตะโอ้โหมึงดูเลือดมันดี
โอเคเดี๋ยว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 นั่นมาเลยเดี๋ยวใส่มาเลย เฮ้ยนะเขาหลงนะเขาหลงโอ้ยอ่ามึงเอ้ยอ่าอ่าอ่ามึงเอ้ย
<laughs> มึงแม่งฮาเกินบอกว่ามึงตลกเกินไปแล้วเดี๋ยวก็แพ้กูว่านะเชื่อกูไหม
ไม่แพ้ไม่แพ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงลองมึงสังเกตมึงสังเกตไอฮายาเตะมึงมันเคยอยู่ไฟที่ไหนแหละมันอยู่แต่
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
creep อย่างเดียวเลยเนี่ยคอแม่งแต่ละทีก็คือคอแม่งอยู่หน้า creep อะ
โอมามันตั้งสองเนี่ยเอ้ยสวยสวยโอเมนจับโอเมนจับโดนไปเติมดิไปเติมดิ
สวยสวยตายเรียบร้อย
ไม่ดีไม่ดีถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวก่อน
เนี่ยระหว่างเนี่ยฮายามึงต้อง
เฮ้ยเอาเดี๋ยวดิเอาเดี๋ยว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 
นี่ไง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 
เฮ้ยเนี่ยล็อกข้างหลังดิล็อกข้างหลังดิเฮ้ยล็อกข้างหลังดิล็อกข้างหลังดิเนี่ยล็อกดิเออ
โอ้ยโดนปิดว่ะ
โอ้ โอ้
เอาไอ้ฮายาเตะกูตายมึงดูดิงงเกิน
งง งงไม่ลงมา
กูก็งงเหมือน
ไป solo queue carry มัน
กัน
โอ้เรา
มาแล้วงงงงเพื่อนไปทำอะไรกันอยู่ไม่รู้
เราจะขึ้นบ้านกันยังไงเนี่ยไฮเตะตายเนี่ยโอ้โห
เอาโอเมนโอก็
เกิน
รีบตีป้อมเกิน
มันก็เกินไป กูจะเชื่ออย่างเอาอะ เอาจัดเลยอะเฮ้ยดัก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 
สวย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 
ตันให้แล้ว
เอาดิวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเอาดิวัยรุ่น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 เอาดิวัยรุ่น
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจัดเลยอะ
เฮ้ยเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิเดี๋ยวกูจับได้กูจับได้กูจับได้เอาปะเอาปะจับปะจับปะจับปะมาจับดิมาจับดิ
เอาจัดเลยอะ ได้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  เยอะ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 สองสองสองตัวเด้อสองตัวเด้อเอ้ยสามสามสาม
ใจเย็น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 
พอพอพอมันมีมันมีเอล
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวมันเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยมันต้องเดินมาเห็นไหมเห็นไหมมึงดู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 เอ้ยมึงดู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 ละ เหลี่ยมเนี้ย
สวย
ผมกดบอลผมกดผมกดลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์ไม่กล้าออกจากป้อมลิกเตอร์ไม่กล้าออกจากป้อม
มาดีสวยดีเออ สบายสบายสบายแล้วไอ้ไฮเตะมันเดียวตลอดเลยวะหน้าเพื่อน
ไอ้มึงไปจับมันตรงนี้มึงมาจับมันตรงนี้โอเมนโอเมนไปจับมันตรงนี้ตามมาตรงติ๊กอะตรงติ๊กอะ
เคลียร์คลิปอยู่เคลียร์คลิปอยู่เคลียร์คลิปอยู่
นาคอสนาคอสนาคอสแถวนี้แหละนาคอสอยู่แถวนี้ นี่ไงกูบอกแล้วนาคอสนาคอส
ได้ป้อมบอลได้ป้อมบอลได้ป้อมบอล
โอ้ยกูตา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 ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวผมเวทแดงเวทแดงเวทแดง
ตายไม่ตายไม่ตายเพื่อน
มึงดูไอ้ฮายาเตะดิมันไม่มีส่วนร่วมใน fight เลยมึงดูมันดี
เวทแดงเวทแดงอยู่ไม่ผมแยกดันให้เพื่อจะเล่นง่ายเหมือนมันมันไปมันไปนั่นน่ะ
ไลฟ์โค้ชชิบหายเลย
มันต้องมีคนมากันไง
แยกดันมึงเล่นเป็น offlane เลยเฮีย carry ปะเนี่ย
ไลฟ์โค้ดเกินไอ้เหี้ยมึงดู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 ดิฟาร์มไปตายไอ้เหี้ยมึงดู
มาดิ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 โอ้โอ้โอ้ ตายหมดตายหมดตายหมดมีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่ามี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเอาอะ
อะไรเปล่ามีอะไรเปล่า
มันเอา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 
มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเน็ตหลุดปะวะ
มามังกร
ฟาร์มมาไม่ไม่
ใจติเองอย่าเองอย่า
เออมังกรได้พี่
มึงก็ดูดิมาไอ้ไม่มึงดูดิไอ้มึงดูนะมันฟาร์มมาประมาณสิบนาทีอะเก้านาทีห้าสิบวิอะมึงคิดว่ามันจะไม่โหดก็เลิกเล่นเถอะไอ้เอาเอามาดิเอามาดิเอาเอ้ยฟิกจับว่ะ
น้อยใจมัน
ฟาร์มก่อนไปนึงฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
ได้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 เอ้ยสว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 ยจัดเลย
เดี๋ยวแยกดันบอลให้เดี๋ยวแยกดันบอลให้
โอ้โหจะกู้บูฮูมาละฮู
ปั๊ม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 
เดี๋ยวแยกบนให้มันต้องเป็นโอเมนไม่ใช่เหรอวะที่ไปเนี่ยกูถามจริงเหอะ
แม่งเล่นเป็น offlane เลยเนี่ย
ได้ได้ให้เตะได้มันแบบพอพอคนมาก็คิวได้ด้วย
ไม่ใช่แล้วมึงไม่เอาของหรือไง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอาตาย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 
โอ๊ย ไม่มีไม่มีคำว่าตายไม่มีคำว่าตายไม่มีคำว่าตาย มาดิมาดิใครใครเข้ามาตายมาดิเลย
ใครเข้ามาตายใครเข้า
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวโซนให้ไปเอากันเลยนี่ผม main ทาร่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นเดี๋ยวอยากเล่น carry กันเลยนะติดติดทาร่ามา
ติดดาร่ามาก็หนักไปกูสงสารทีมตรงทีมแบบที่เขามาเจอมึงจริงๆแล้วดูการเล่นของมึงเราไม่ได้คอกันเนี่ย
ไหวอยู่เฮ้ยนี่ไงไอ้ไอ้ไอ้นาคอตาย
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวปิดบนให้ เฮ้ยเอามึงโดนหัวเพื่อน
<laughs> เฮ้ยมันร้อง
เฮ้ยไอ้นาคอสนาคอสกำลังลง
มันร้องยี่ของมันวะน่ะ
โอ้ร้องเหี้ยมึงจะขาดใจตายปะเนี่ย
ใครหวยหวนวะ
ไม่คือคือมึงจะขาดใจตายหรือเปล่า
ยิงไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันจะขาดใจตาย
เหี้ย
<laughs> เหมือนคนจมน้ำไอ้เหี้ย
เอามาแล้ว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 
นะแต่ตังนะ ตายคา stream เลยพี่ว่างั้น
ขอขอคิวขอคิว อ๋อยายา โอ้
ร้องเหมือนคนจมน้ำอ่ะไอ้เหี้ยมัน <laughs> มันโดนสตันลาวิวมึงเห็นปะ
เหมือนคนจะขาดใจตายเลย
มันโดน ไม่ไม่มันโดนสตันลาวิวแล้วเหมือนคนจะจมน้ำ
ปิดบนให้ เหี้ยกูตกใจหมดเลยเหี้ยจะพังตายตายคาจอไม่เอานะ ตายคาจอไม่เอานะไม่เท่นะ ไม่โก้นะ
มึงไม่เปิดไฟให้มันดิเฮ้ย
ไม่โก้นะ ต้องเปิดไฟกันพูดได้เดียว
เล่นล่างเล่นล่างเดี๋ยวผมสปิกสปิกฟุตบอลให้
ไม่เก็ต
ดูมึงดูมึงดูมึงดูเฮ้ยมาดิมาดิเปิดเปิดตาดิเปิดตาดิเปิดตาดิ
เฮ้ย
เอาดิเอา
โอ้ย
ไอ้ลิกเตอร์ลิกเตอร์
ดิเอาดิโอ้
โอ้ย
ลิกเตอร์ลงลิกเตอร์ลงลิกเตอร์ลง
เออสวยโอเปรับ
กลับบ้านก่อนไหมกลับบ้านก่อนไหมกลับบ้านก่อนไหมเยี่ยพี่คะกลับบ้านก่อนไหมโหลโหลได้ยินเปล่ากลับบ้านก่อนไหม
เดี๋ยวกดเดี๋ยวเดี๋ยวกดตามให้
จะกลับทำอะไรวะจะกลับทำไมเนี่ยมึงคอมึงดูแมปมึงเลื่อนจอมาดูสิ
โหลโหล เอามึงเห็นเลือดน้อย เฮ้ยลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์เล่นไม่เป็นลิกเตอร์เล่นไม่เป็น
เฮ้ยโอ้เอ้ยคือเพื่อนเราบวกแล้วเพื่อนเรามันเอาแล้วมันสุดแล้วมันสุดเกิน เอาไปสวย
เอ้าตายเฉยงง งงตายเฉยเนี่ยเห็นไหมมันมันเลยไป fight สามต่อสี่เพราะมันขึ้นมาบนสองมันขึ้นมามันขึ้นมากันบนสอง
สวย กูงงกูงงกับ carry กูมากเฮ้ยกูใบกูใบกูใบกูเอาเอากดไว้เอา
ทำไมแนว วิธีการคิดของมึงมันตลกจังวะ
มันขึ้นมากันบนสองนี้ไม่อย่างนี้เราเปลี่ยนแผนบ้างอย่าไปเล่นแต่เอา offlane ไปแยกดันเนี้ยมันมันมันซ้ำไง
อันที่เมท อะไรเข้ามาดิตายนะเข้ามาดิก็กูแข่งนะกูแข่งโป๊กนะกูแข่งโป๊กนะแข่งโป๊กนะตายนะเอาเอาเอาจะไปไหนตายนะ
จบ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  จบจบจบ
โป๊กนะ โหไม่ที่เรามันโหดอย่างวะ
เดี๋ยวกูทำมีเรื่องอะไร
กูว่าเราฟอร์มทีมแข่งไปฟอร์มทีมแข่งดีหนึ่งกันดีกว่าไปปะ
จริง
ไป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 
ไปไปกันไปกันไปกันสี่คนนะพวกมึงอะ
ลองบี
<laughs> ไปกันสี่คนนะไปไป
ที่โหลดได้ไงเนี่ย
โอ้ควรเถอะไอ้ถ้ามีอันดับฝั่งตรงข้ามรวมได้มึงก็ที่สิบอะ
โอ้คิวเรียนโหดจริง
ดูดิสร้างสร้างสร้างยี่สิบสองรับยี่สิบสี่ดูดิ
โลมโลมคือโลมแม่งดีจริงบอกจริงว่าโลม timing แม่งดีจริง
แทงขนาดไหนอะสร้างยี่สิบสองรับยี่สิบสี่รับเยอะสุดในทีมอะดู
รับเยอะสุดในทีม
เอาละกัน
<laughs> ดูรับ damage ฮายาเตะกู
คิวเรียนโหด